สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการข่าวทะลุไมค์ ก็มาตามที่เราได้นัดหมายกันไว้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนาบ้านเก่า ดินแดนที่เคยเกิดมา ไม่มัวลังเลขอไปตายเอาดาบหน้า ตายเหมือนอย่างนกกา <laughs> อารมณ์ดีแต่เช้าครับ เพลงนี้ขอมอบให้กับ พี่ประยุยเอ้ยพี่ประยุทธ์ลูก ลุงประหยัด เป็นที่ระลึกก็แล้วกัน เก็บเสื้อผ้าเตรียมยัดใส่กระเป๋าเออพูดถึงเพลงนี้ ท่านผู้ชมครับนึกถึงคนร้องเพลงครับแสงสุรีรุ่งโรจน์ แสงสุรีรุ่งโรจน์ ข่าวตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าทรุดหนักครับ ทรุดหนัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์หรือนายเฉลียว ไกอ่ำอายุหกสิบแปดปี อดีตนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลง หิ้วกระเป๋าเพลงแห่ขันหมาก มีอาการป่วยเข้าพักรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนตรวจพบว่าติดโควิด ขณะนี้อาการทรุดหนัก เชื้อลงปอดข้างซ้ายและรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยเพจดาราภาพยนตร์ได้โพสต์อัปเดตอาการว่าส่งกำลังใจให้ลูกทุ่งคนดังแสงสุรีรุ่งโรจน์ ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาการทรุดหนัก อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เชื้อลงปอดข้างซ้าย อดีตนักร้องลูกทุ่งคนดังแสงสุรีรุ่งโรจน์หรือเฉลียวไกอ่ำเนี่ยอายุ หกสิบแปด ปีนะครับที่ติดโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครห้อง ไอ ซี ยู ห้อง ไอ ซี ยู ห้า ก็ไปสอบถามผู้ดูแลของนักร้องลูกทุ่งคนดัง ก็ได้รับข้อมูลว่าเบื้องต้นเนี่ยน้ำตาลต่ำมาก และความดันตกรวมทั้งเกล็ดเลือดต่ำปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง หายใจด้วยตัวเองไม่ได้นะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเป็นแบบนี้มานานแล้วตอนนี้อาการต้องดูกันชั่วโมงต่อชั่วโมงเพราะแพทย์แจ้งว่าเชื้อลงไปที่ปอดข้างซ้ายแล้ว ขณะนี้แพทย์ให้ยานอนหลับเพื่อช่วยให้สงบขึ้นเพราะเวลานี้ตื่นก็จะดิ้นตลอดเวลาอาการยังไม่สู้ดีต้องดูกันเป็นรายชั่วโมง เสียใจด้วยนะครับให้กำลังใจนะครับสุรีรุ่งโรจน์ นะแสงสุรีรุ่งโรจน์นักร้องชื่อดังที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเราในรุ่นก่อนๆนี้ รุ่นก่อนๆนี้ใครเกิดทันบ้างครับแสงสุรีรุ่งโรจน์นะก็ เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ป่วยหนักนะครับป่วยหนักก็ พวกเราก็ขอเอาใจช่วยก็แล้วกัน เมื่อวานเนี่ย ก็รายละเอียดก็ยังไม่ได้คุยเวลามันหมดซะก่อน ไอ้เรื่องชิโนแวคที่จะล้มรัฐบาลเนี่ย วันนี้ ต้องขอเอา คอลัมน์ของแม่ลูกจันทร์พี่ชายผมอะ <laughs> พี่ชายผมนะ เรียกว่า ได้เขียนไว้ในไทยรัฐพี่ชูพงษ์มณีน้อยนะครับพี่ชายที่แสนดี ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอท่านนะครับ ก็ท่านเป็นคนดี สีของสื่อมวลชนเป็นสื่อมวลชนที่มีชื่อเสียงสื่อมวลชนที่ยืนอยู่ ตรงกลางนะครับทำหน้าที่เป็นนักหนังสือพิมพ์อาชีพคือพี่ชูพงษ์มณีน้อยหรือ แม่ลูกจันทร์ แม่ลูกจันทร์บอกว่าสสฝ่ายค้านส่วนใหญ่ทำการบ้านล่วงหน้ามาดีไม่ได้ฉายหนังเก่าเอาข่าวมาแปะ มาซักฟอกรัฐบาล คือผมก็ต้องชื่นชมฮะ ชื่นชมที่เป็นพระเอก เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดวันแรกของการซักฟอกก็คือ คุณพี่ประเสริฐ จันทรรวงทองสสบ้านผมที่โคราชนะครับเขตสามผมก็อยู่ในเขตท่านละนะ ก็เป็นสสและก็เป็น เลขาธิการพรรคเพื่อไทย เป็นมือขุดจากพรรคเพื่อไทยได้ขุดข้อมูลการจัดซื้อวัคซีน เพื่อมาตอบคำถามคาใจว่าเหตุใดนายกลุงตู่จึงขยันซื้อวัคซีนชิโนแวคฉีดให้คนไทย มากกว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่เป็นวัคซีนตัวหลักของรัฐบาล ทั้งๆที่เป็นวัคซีนประสิทธิภาพต่ำกว่า ราคาแพงกว่า แพงกว่ายี่ห้ออื่นๆที่ทั่วที่ประเทศต่างๆทั่วโลกฉีดให้กับประชาชนของตัวเองสสพรรคเพื่อไทยกล่าวหานายกลุงตู่ว่าเจาะจงซื้อวัคซีนยี่ห้อเดียว เข้าข่ายผูกขาดตัดตอนเอื้อประโยชน์ให้เอกชนบางราย โดยหลีกเลี่ยงการจัดซื้อตามระเบียบราชการแต่ใช้อำนาจพรกฉุกเฉินเจาะจงจัดซื้อวัคซีนเส้นใหญ่ขาประจำยิ่งกว่านั้นยังบิดเบือนข้อเท็จจริงให้เข้าใจผิดว่าเป็นการจัดซื้อแบบ จี ทู จี จี ทู จี คือ government to government ผมแปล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 ภาษาอังกฤษตรงตัวให้ครับ government to government คือ จี ทู จี เขาใช้ชื่อย่ออย่างนี้ครับท่านผู้ชม แต่ข้อมูลที่สสฝ่ายค้านเนี่ยสืบค้นมาไม่ใช่เป็นการจัดซื้อแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี หรือ government to government เพราะว่าถ้าซื้อแบบ จี ทู จี ต้องได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีศุลกากร แต่การจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคต้องจ่ายภาษีปกติเหมือนกับการสั่งซื้อสินค้าทั่วไป โดยองค์การเภสัชกรรมนำเข้าวัคซีนจากบริษัทเอกชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ไม่ใช่ซื้อตรงจากรัฐบาลจีนหรือรัฐวิสาหกิจ ของรัฐบาลจีน ฟังต่อไปครับแม่ลูกจันทร์ขยายความให้ฟัง การจัดซื้อแบบนี้ จึงมีนายหน้ามีค่าส่วนต่างและมีเงินทอนสสพรรคเพื่อไทยได้เปรียบเทียบราคาจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคสองล้านโดสของรัฐบาลไทย เมื่อวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซื้อก่อนที่องค์การอนามัยโลกให้การรับรอง ไทยซื้อราคาโดสละห้าร้อยห้าสิบหกบาท แพงกว่าอินโดนีเซียที่ซื้อราคาโดสละสี่ร้อยหกสิบบาท แพงกว่าบราซิลที่ซื้อเพียงโดสละสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท เท่านั้นเอง ทำไมรัฐบาลไทยซื้อวัคซีนแพงกว่าบราซิลและแพงกว่าอินโดนีเซีย ก่อนสั่งซื้อ ก่อนสั่งซื้อไม่มีการตรวจสอบเทียบราคาหรือไง ใครรับผิดชอบความเสียหายที่ใช้ภาษีประชาชนซื้อวัคซีนแพงเกินควร แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าข้อมูลที่นายประเสริฐทรัพย์จันทรรวงทองสสพรรคเพื่อไทย เอามาแฉโพยกลางสภา ระบุว่ารัฐบาลไทยทำสัญญาซื้อวัคซีนชิโนแวคมาแล้วห้าครั้งครับ แต่ราคาวัคซีนไม่เคยตรงกันแม้แต่ครั้งเดียว ครั้งแรก ซื้อโดสละสิบเจ็ดเหรียญ สิบเจ็ดเหรียญ ยู เอส นะครับ ครั้งที่สองซื้อโดสละสิบห้าเหรียญ ครั้งที่สามซื้อโดสละสิบสี่เหรียญ ครั้งที่สี่ <coughs> ซื้อโดสละ เก้าจุดสี่ เหรียญ ครั้งที่ห้าซื้อโดสละเก้าเหรียญ ซื้อครั้งแรกเนี่ย แพงกว่าซื้อครั้งหลังเกือบเท่าตัว <coughs> ที่พิลึกกึกกือยิ่งกว่า แม้ราคาวัคซีนจะลดลง แต่ครม.ลุงตู่ยังอนุมัติวงเงินให้จัดซื้อโดสละสิบสี่เหรียญ ยู เอส คือสิบสี่เหรียญสหรัฐอเมริกาเท่าเดิมครับ <coughs> สงสัยลุงตู่ถามหาเว้ยเฮ้ย ถามว่าทำไมไม่อนุมัติงบจัดซื้อวัคซีนราคาจริง ทำไมต้องตีโป่งราคาซื้อวัคซีนเหรียญละสิบเจ็ดบาทตะพึดตะพือทุกครั้ง ช่วยตอบให้ชื่นสะดือหน่อยเถอะพ่อเจ้าประคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ ชูพงษ์มณีน้อยแม่ลูกจันทร์นะครับ แม่ลูกจันทร์ ฟังแล้วก็เหนื่อย ประยุทธ์เขาตอบพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเมื่อวานเป็นพระเอกอะ พรรคเสรีรวมไทย แล้วบอกว่าที่บอกว่ารัฐบาลมีมาตรการต่างๆออกมาให้เพื่อให้ประชาชนรัก ผมจะอยู่หรือจะไปขึ้นอยู่กับขบวนประการประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า อย่าแถก็แล้วกัน อย่าแถก็แล้วกันวันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้ ไม่ใช่แผนลึกแผนลับแผนลับอะไรแล้วครับ เป็นแผนการกันโชค ตำแหน่งรัฐมนตรีกันซึ่งซึ่งหน้า คือไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยแล้ว ผมชอบในความเป็นนักเลง ของร้อยเอกธรรมนัสใครจะว่าไงก็แล้วแต่ วันนี้ อยากจะชักธงเชียร์พี่แป้งของผมเหลือเกิน พี่แป้งสามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าพาสาวกสี่ห้าสิบหกสิบ เข้ามาล้มคนชื่อประยุทธ์ ลูกพี่ประหยัดได้ ถ้าล้มพี่ย้วยได้ พี่นัทจะได้รับการ ชัยโยโหหิวตอบรับจากประชาชน วันก่อนนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสได้อัดคลิปส่วนตัวออกเผยแพร่ เพื่อเตรียมการจะเป็นนายกรัฐมนตรีเอ้ยไม่ใช่เตรียมจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหรืออย่างไร เล่าชีวิตตัวเองมาใครได้ดูคงเห็นนะ แล้วสิ่งที่ผมประทับใจก็เรื่องของ เยาวชนปลดแอก หรือลูกๆหลานๆที่ออกไปประท้วง คุณธรรมนัสเนี่ย มีความคิดคล้ายกับผม ว่าทำไมไม่คุยกัน ทำไมไม่คุยกัน พี่น้องประชาชนออกมาประท้วงเนี่ยเขาประท้วงเรื่องอะไร เมื่อประท้วงแล้วเราก็เอามาตรวจสอบตัวเองว่าเฮ้ยเราทำผิดไหม เราทำผิดไหม เมื่อเราทำผิดเราก็ต้องทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้อง นี่ผมชอบตรงนี้ ท่านจะฟอกไม่ฟอกอะไรต่างๆ พี่น้องที่ฟังผมวันนี้ทำใจให้นิ่งๆ ผมเองไม่รู้จักกับคุณธรรมนัสเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าธรรมนัส แต่สิ่งที่มันเป็นไปในทางการเมืองมันบอกอย่างนี้ ท่านเป็น Public People เป็น เขาเรียกบุคคลสาธารณะ เราย่อมวิจารณ์ได้ เราย่อมที่จะวิจารณ์ได้วิเคราะห์ได้ และ คิดว่าประยุทธ์เนี่ยที่บอกมาเมื่อวานเนี่ยบอกว่า รัฐบาลมีมาตรการต่างๆออกมาเยอะเพื่อให้ประชาชนรัก แล้วเวลานี้ประชาชนถ้าเขารักเขาจะออกกับมันทำไม วันนี้วันพฤหัสที่สองที่เขานัดแนะกันไว้ ว่าพี่น้องจะออกมาเป็นคลื่นมหาชนที่มาขับไล่ประยุทธ์หยุดเผด็จการ ประสานกับการซักฟอกในรัฐสภา พลเอกประยุทธ์บอกว่ารัฐบาลมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อให้ประชาชนรัก ผมจะอยู่หรือผมจะไปขึ้นอยู่กับประชาธิปไตยใช่ ใช่ พี่น้องประชาชนที่แห่แหนออกกันมา พร้อมใจออกกันมาประท้วงไล่ประยุทธ์นั่นก็คือ วิธีการซึ่งเป็นวิธีการของระบอบประชาธิปไตยอย่างหนึ่ง เป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่งเหมือนกับทั่วโลกที่เขาเป็น เมื่อเราเป็นประชาธิปไตย อย่าปราบกันรุนแรง และอย่าละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่าละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติโดยใช้อาวุธร้ายแรงหรือใช้น้ำผสมสารเคมีที่ร้ายแรงฉีดพี่น้องประชาชน ต้องทำในขอบต้องทำในเขต การจะอยู่จะไปอย่างที่คุณประยุทธ์บอก ขึ้นอยู่กับกระบวนประชาธิปไตย กระบวนประชาธิปไตยก็คือกระบวนไล่นี่คือกระบวนประชาธิปไตยอย่างหนึ่ง และกระบวนในสภาก็คือกระบวนประชาธิปไตยอย่างหนึ่ง ลำพังฝ่ายค้านเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์หรอกครับ เขาไม่มีสิทธิ์จะไล่ เพราะฝ่ายค้านเนี่ยเสียงฝ่ายค้านเนี่ย ในสภามันมีสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเสียง ฝ่ายค้านมีแค่สองร้อยสิบฝ่ายรัฐบาลมีสองร้อยเจ็ดสิบ พรรคเล็กๆอีกยี่สิบเสียง เห็นป้อมบอกว่าไม่ต้องไปให้กินกล้วย มีแผนอะไรหรือเปล่าเคยกินกล้วยไม่ให้กินกล้วย หรือว่าให้กินแล้วก็เสแสร้งบอกไม่ให้กิน ยี่สิบเสียง ฉะนั้นเสียงของรัฐบาลเนี่ยรวมกันแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง มันเกินฝ่ายค้านไป เท่าไหร่ครับ ประมาณเกือบหกสิบเสียงห้าสิบเก้าเสียง ฉะนั้นสิ่งที่ฝ่ายค้านออกมากล่าวหา ตั้ง เขาเรียกปุจฉา เพื่อสอบถามรัฐบาล ไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบไร้คุณธรรมไร้ความสามารถ ขาความตายใจดำโอหังคลั่งอำนาจ มีพฤติกรรมโอ้อวดช่อฉนหลอกลวงประชาชนประเมินความรุนแรง จากผลกระทบของโควิดผิดพลาดร้ายแรง คนไทยมีวัคซีนเต็มแขน <laughs> เอโลกกระจอก เขาซักฟอกตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด <coughs> วันที่หนึ่งและวันนี้วันที่สอง จนถึงวันพรุ่งนี้ แล้วจะลงมติในวันที่สาม หลายคนบอกรัฐบาลผ่านแน่ผ่านแน่ผ่านแน่แต่พอมาวันนี้ผมชักไม่มั่นใจเว้ยเฮ้ย ชักไม่มั่นใจ ฟังข่าวนี้นะครับ ฟังข่าวนี้ให้ดี เดี๋ยวช่วยกันวิเคราะห์ท่านช่วยผมวิเคราะห์ ท่านช่วยผมวิเคราะห์ รายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐบอกว่าการประชุมที่มูลนิธิป่ารอยต่อของลุงป้อม ก่อนที่จะเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือวันที่สามสิบ พอสามสิบเอ็ด ก็ซักฟอก ก่อนคุยกับสสพลเอกประวิตรได้เรียกรัฐมนตรีและแกนนำมาพูดคุย ก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรเลขาธิการพรรค ได้เปิดใจสะท้อนปัญหาในพรรค รวมถึงกระแสข่าวที่พุ่งเป้าว่าตัวเองอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหว ยืนยันว่าผมไม่เกี่ยวข้อง นี่ธรรมนัสพูดนะครับ แต่ได้รับความคิดเห็นจากสสหลายคนที่ไม่พอใจในการทำงานของรัฐมนตรี โดยเฉพาะที่สสไม่พอใจก็คือพลเอกอนุพงศ์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ที่ลอยตัวไม่เห็นหัวไม่เห็นหางสสในสายตา ไม่ตอบสนองสังคม ไม่ตอบสนองสังคมจึงเห็นว่าควรจะปรับเปลี่ยน ป๊อกหรืออนุพงศ์ออกไป และก็ดึงโควต้ามหาดไทยกลับมาเป็นของพรรค ส่วนโควต้ากลางอย่างเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงาน รัฐมนตรีคนใดยังทำงานได้และตอบสนองประชาชน เราจะไม่เข้าไปยุ่ง นี่ธรรมนัสพูดกับป้อมอย่างนี้นะครับเสียงแข็งเลยครับ เสียงแข็งเลยไม่ใช่อ่อน ธรรมนัสบอกว่า วันนี้รัฐมนตรีพรรคทุกคนมีผลงานอะไรบ้าง แปลความได้ว่า ต่อหน้าลุงป้อมนะรัฐมนตรีพรรคทุกคนนะไม่มีผลงานอะไรเลย แล้วก็ถามว่าเฮ้ย มันมีผลงานอะไรบ้างปะ ที่จะเข้าไปใช้หาเสียงเป็นผลงานของพรรคไม่มีเลย นี่ธรรมนัสพามากเลยครับเสียงแข็งต่อหัวหน้าพรรค ที่ชื่อพลเอกประวิตร ร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคบอกว่าสำหรับผมเป็นรัฐมนตรีเหมือนไม่ได้เป็น ไม่มีงบอะไรเลย ร้อยเอกธรรมนัสระบุ ซึ่งพลเอกประวิตรก็นั่งฟังเฉยๆไม่ได้แสดงความคิดเห็นเมื่อพูดถึงป๊อกหรืออนุพงศ์ ซึ่งเป็นน้องคนกลาง แต่แสดงความมั่นใจว่าเสียงโหวตไม่มีปัญหา ผมก็เลยอยากถาม ลุงป้อมว่าไม่มีปัญหาอย่างไร เมื่อธรรมนัสเขาแสดงถึงขนาดนี้ธรรมนัส คือผู้กว้างขวาง เขาไม่ใช่นักเลงเขาบอกเขาบอกเขาไม่ใช่นักเลง พี่นี่มีแต่ช่วย ผมไม่รู้จักท่านอย่างที่บอกนะผมไม่ได้มาเชียร์ท่าน แต่นี่ฟังจากคลิปของท่านที่ออกมานะ แล้ว ก็อยากจะ ชี้แนะให้ท่าน ได้มีดวงตาเห็นธรรมและ ได้ สำเร็จพระอรหันต์ยังไงล่ะ เหมือนกับองคุลีมาน ทีนี้การประชุมที่บ้านเขาเรียกอะไรมูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ย ซึ่งเป็นการประชุมแกนนำประชุมรัฐมนตรีและสสบางคนที่ใกล้ชิดเท่านั้น พลเอกประวิตร เอาข่าวลับมาเปิดเผย ปกติการส่งไลน์ระหว่างผมกับคุณเนี่ย โดยมารยาทเขาไม่เอาไปเปิดเผย แต่พลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่ารักน้องประยุทธ์รักน้องตู่ รักน้องป๊อกรักน้องตู่ รักน้องตู่ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า คนที่รักกันเนี่ย ไลน์เนี่ยมันเป็นไลน์ส่วนตัวไม่ใช่ไลน์สาธารณะ โดยมารยาทเนี่ยเขาไม่เอามาเปิดเผย แต่ในวันนั้นเนี่ยตามเนื้อข่าวเขาบอกว่าพลเอกประวิตรได้อ่านข้อความ ที่พลเอกประยุทธ์ได้ไลน์มาถามถึงกระแสข่าว ที่จะใช้เสียงพรรคเล็กโหวตคว่ำนายกเพื่อกดดันให้การให้มีการปรับคณะรัฐมนตรี รวมถึงการพลิกขั้วทางการเมือง ให้สสทุกคนฟัง ประวิตรเอาไลน์ของประยุทธ์มาให้สสทุกคนฟังครับ มันควรไหมมันเหมาะไหมยังรักกันดีอยู่หรือ หรือว่าแตกกันแล้วเหมือนที่เป็นข่าวออกมา ทำไมสสถึงไม่สนับสนุนผม ย้วยเขาว่างี้ประยุทธ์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  ประยุทธ์เขาบอกงี้ทำไมสสถึงไม่สนับสนุนผม มีเหตุผลอะไร ผมผิดอะไร แล้วถ้าไม่สนับสนุนผมเนี่ยจะหาใครมาเป็นนายก ผมทำงานเหนื่อยขนาดนี้แล้วจะให้ใครมาเป็น <laughs> แสดงว่ามีมึงคนเดียวที่จะเป็นนายกได้คนอื่นไม่มีใช่ไหม ทีนี้ เรื่องนี้ มันยังไม่สะเด็ดน้ำยังมีเวลาอีกวันนี้แค่วันที่สองพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีก ดูสิว่า จะมีการเอากล้วยออกแจกไหม ถ้ากล้วยออกแจกเกมจะพลิกหรือไม่ ถ้าไม่มีกล้วยมาแจกเกมมันจะเป็นยังไง ล้มประยุทธ์ไปแล้วบ้านเมืองมันจะชิบหายวายวอดไหมไม่มีทาง มันมีแต่เจริญขึ้น หมายความว่าถ้าล้มประยุทธ์ คะแนนประยุทธ์ได้น้อยที่สุด ประยุทธ์ก็มีทางเลือกลาออกยุบสภาหรือเตาอั้งโล่อบตัวตายแม่งไปเลย อายขายหน้า ประชาชี ทีนี้ลาออก อีไม่ลาแน่นอน เพราะว่าอีจะต้องรักษาการไปอีกสามเดือน อีกสามเดือน หมายความว่ายุบสภานะถ้าลาออกมันรักษาการไม่ได้แล้ว ต้องหานายกใหม่ แต่ถ้ายุบสภาต้องรักษาการระหว่างที่กกตจัดการเลือกตั้งนู่นนี่นั่นนั่น บางทีไปถึงหกเดือน <coughs> บางทีไปถึงหกเดือน แต่ถ้าลาออกพ้นเลย พ้นเลยทีนี้ถ้าลาออกเนี่ยจะเอาใครมาเป็นนายก เราดูช็อตแรกก่อนเรื่องแรก ก็คือสสในบัญชีรายชื่อสสในบัญชีรายชื่อเนี่ย เอาพรรค พลังประชารัฐไม่มีแล้วนะมียุทธคนเดียว ในประชาธิปัตย์ ก็มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และก็ในพรรคฝ่ายค้านเหลือคนเดียวคือคุณใจเกษมนิติสิริ คุณสุดารัตน์ออกไปแล้วไปตั้งพรรคไทยสร้างไทย คุณชัชชาติจะเตรียมการไปสมัครผู้ว่ากทม นี่คือในซีกของ ในซีกของสภานะครับ หลายคนที่ไม่เข้าใจบอกเฮ้ยเสรีเตมียเวทพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ดี คะแนนพรรคท่านไม่ถึงฮะไม่ถึงยี่สิบห้าคน ไม่ถึงยี่สิบห้าคนเป็นนายกไม่ได้ ตามบัญชีรายชื่อ เป็นได้เหมือนกันก็คือนายกจากคนกลาง ทีนี้นายกจากคนกลางเนี่ย แน่นอนรัฐบาลเขาต้องแพ็กกันอยู่แล้ว เขาต้องแพ็กกันอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือวุฒิสมาชิกสองร้อยห้าสิบ นี่หมายถึงประยุทธ์ลาออกนะ สองร้อยห้าสิบต้องให้เขาเห็นพ้องต้องกันว่าเอาใคร จะอัญเชิญพลเอกอภิรัชต์มา หรือจะอัญเชิญใคร นั่นก็มีข่าวแว่วๆในวุฒิสมาชิกหลายกลุ่มหลายกวนหลายก๊กหลายเหล่าคนนั้นจะเอาคนนี้คนนี้จะเอาคนนั้นคือมันเตรียมการทั้งหมดแล้ว เขาเตรียมไว้หมดแล้ว ว่าหนึ่ง ถ้าลาออกจะเอาใคร เขาคิดกันอย่างนี้ ผมก็แพลมออกมาเล่าให้ฟัง นะแต่ถ้าประยุทธ์ไม่ลาออก แต่หลายคนมั่นใจว่าเขาไม่ลาออกถ้าเขาไม่ลาออกเนี่ย เขาก็ต้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน เวลานี้เขาพร้อมแล้วครับ เขาพร้อมแล้ว บัตรเลือกตั้งสองใบกำลังจะจบในสัปดาห์หน้าคือวาระสาม หรือว่าประยุทธ์จะเป็นต่อ โดยไม่เอาบัตรสองใบ แต่ประยุทธ์อาจจะมานั่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรคไทยสร้างชาติที่มีปลัดฉิงเตรียมไว้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง แผนลึกแผนลับมันลับมันลึกคนละเรื่อง โดยใช้รัฐธรรมนูญซึ่ง การแก้ไขไม่สำเร็จก็ใช้ของเก่า จะสูตรพิสดารไม่พิสดารก็ไปดูกันในตอนนั้น นี่ก็คือเรื่องราวที่มันน่าจะเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายก็น่า น่าจะช่วยกันวิเคราะห์ หน้างานมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน นะแต่สิ่งที่เป็นห่วง เอาไว้ท้ายรายการอย่างนี้แหละครับก็คือห่วง ชีวิตของพี่น้องประชาชน ที่จะต้องสังเวยกับไอ้โรคกระจอกไอ้โรคโควิด ผมแนะนำสร้างภูมิต้านทานในบ้าน ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องจะได้ไม่ต้องจากโลกนี้ไปอย่างน้อยพ่อแม่ พี่ป้าน้าอายังมีภูมิต้านทานสู้กับมันไว้ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนอยู่แล้วก็ทานได้คือไอ้เบต้ากลูแคน ใครที่สั่งซื้อไปแล้วก็ทานได้มีปัญหาอะไรก็โทรศัพท์ไปข้างล่าง หลายท่านเนี่ย มีปัญหาส่งไปแล้ว อย่างเช่นเมื่อวานก่อนเนี่ยพนักงานมาเล่าให้ฟังส่งไปที่จังหวัดเลยกุดป่องมันไปส่งตำบลอื่น เจ เอ็น ที นะ แล้ว ไม่รู้รับผิดชอบหรือเปล่า บางทีก็ต้องระวังเหมือนกันก็ต้องขอโทษด้วยเขาก็ส่งให้ไปใหม่ นะไม่ใช่ปัญหาอยากให้ท่านได้สร้างภูมิต้านทานเพราะว่าไอเบต้ากลูแคนเนี่ย จากเอกสารจากตำราของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันไว้ชัดเจนในหนังสือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเขาใช้คำนี้เลยครับ ศูนย์หนังสือจุฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดจำหน่ายผมก็ไปซื้อมาอ่านเล่มละห้าร้อยบาทแล้วก็พบรายละเอียดอะไรต่างๆคุณหมอศักดิ์เนี่ย ได้รวบรวมรายงานของมหาลัย ยี่สิบสามสิบ รายงานนะของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียเนี่ย ล้วนแต่เป็นผลดีทางวิชาการทั้งนั้นไม่มีผลเสีย แต่ต้องเป็นเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปัง ซึ่ง อย่างที่เรียนให้ทราบเบต้าวันเป็นยี่ห้อเดียว และก็เป็นยี่ห้อที่ เขาผลิตจาก ยีสต์ขนมปังเอามาบรรจุในนี้มันถึงราคาถูกตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อสี่ขวดแถมหนึ่งขวดนะครับ ก็เอาสั้นๆแค่นี้แหละครับก่อนที่จะลาจากไปแล้วก็คุยกันใหม่ วิเคราะห์กันใหม่เชงปีกันใหม่รายการของผมสไตล์ของผมเป็นอย่างนี้ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่ขอบพระคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจมาเยอะแยะเมื่อวานผมบ่นไปเยอะหลายคนก็บอกมึงบ่นไปตั้งครึ่งชั่วโมงมึงโฆษณาไปครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วกราบเรียนนะครับโฆษณาที่ลงขั้นเนี่ย มันเป็นโฆษณาของ YouTube ซึ่งผมไม่ทราบจริงๆ จัดรายการแล้วผมยังไม่ได้ดูแล้วว่ามีโฆษณาอะไรบ้าง ไม่ได้ดูเขาใส่ไปเพราะลิขสิทธิ์เป็นของเขาแล้วพอผมพูดจบลิขสิทธิ์จะเป็นของ YouTube เขาก็จะจัดสรรโฆษณาให้ ลงไปเพื่อเป็นรายได้ให้กับคนจัดรายการอย่างผมถ้าท่านดูโฆษณาผมก็ได้ตังค์ท่านไม่ดูปล่อยไป ผมก็ไม่ได้เงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ ผมต้องมีอาชีพผมต้องทำมาหากินเหมือนกับทุกท่านนะครับต้องขอโทษด้วยที่เล่าความจริงเพราะผมก็ไม่ได้กินแกลบกินลำฝึกกินเหมือนกันนะมันกินไม่ได้ แกลบก็กินไม่ได้ลำก็กินไม่ได้เหมือนกับบางพวก บางพวก มันกินเพชรดีกรีได้ครับมันถึงฉลาดไง มันถึงฉลาดมันซิกแซกนู่นนี่นั่นแล้วก็เสร็จแล้วทำไง แก้ตัวฮะแก้ตัวทั้งนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังไอ้พวกที่กินเพชรดีกรี ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ช่วยกันแชร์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 ไปหน่อย นะเอาแชร์เข้าไปให้มากมายทั่วโลกให้มันกูก้องปองรักในทั่วโลกกันแล้วกัน นะลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ